ช่วงนี้หน่อยนิดนึงคนไลฟ์ในเฟซน้อยลง เราอินกับการที่คนยอดไลค์มันประมาณ200 300ใช่ไหมพอไลค์ประมาณ80เราเหวอเลยแบบการยอมรับจะทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นบางครั้งมันต้องไม่ได้ดั่งใจบ้างอะเนาะคุณแม่ท่านไหนอยากปรึกษาไหมคะอยากปรึกษาแบบในรายละเอียดไหมกด88มาเลยค่ะเมื่อกี้มีคุณอะไรนะที่ถามมาในตอนแรกอะเมื่อกี้คุณก๊อฟเนาะอยากที่จะโทรมาคุยรายละเอียดกันไหมว่าลูกร้องยังไงอะไรยังไงเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตอบแบบง่ายๆแบบนั้นได้เพราะว่ารายละเอียดในแต่ละสถานการณ์มันแก้ไม่เหมือนกันอย่างเมื่อกี้คุณตีน่าบอกว่าสะท้อนอารมณ์ใช่ไหมสะท้อนอารมณ์อย่างเดียวก็บางทีมันก็ช่วยเด็กไม่ได้บางทีหมายถึงว่าช่วยได้แต่ว่าถ้าจะ advance กว่านั้นคุณต้องอ่านเกมอ่านสถานการณ์ออกแล้วคุณต้องอ่านลูกคุณออกแล้วคุณต้องรู้ว่าลูกคุณเป็นอย่างไรแล้วคุณต้องโน้มน้าวเขาสะท้อนอารมณ์แล้วบอกถึงสถานการณ์และข้อตกลงหรือกติกาหรือเรื่องที่มันเป็นความจริงตรงนั้นที่เขาไม่สามารถที่จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการได้เช่นเด็กเขาอยากจะออกไปวิ่งเล่นตอน 4 ทุ่มสมมุตินะแล้วแม่ให้ไม่ได้หรือแบบว่าอยากจะได้มือถือหรืออะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องบอกเขาว่าแบบว่าบางครั้งก็ไม่ได้ดั่งใจเลยเนาะคือฝึกให้เขาเรียนรู้ความไม่ได้ดั่งใจโดยการเข้าใจเขาไม่ใช่เกิดจากการที่พ่อแม่ไปบังคับให้เขารู้สึกไม่ได้ดั่งใจโดยการที่พ่อแม่เอาแต่ใจเพราะพ่อแม่ไม่ได้ดั่งใจอยู่ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะอดทนรอหน่อยนะนี่คือการฝึกให้เขาเรียนรู้การไม่ได้ดั่งใจถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจที่จะเข้ามาเรียนลงลึกในรายละเอียดแบบลึกๆเลยเรียนกับนิกกี้เลยเนี่ยหรือใครที่อยากปรึกษาอยากที่จะปรึกษาไม่อยากเรียนทักเข้ามาใน LINE แอดนะคะหรือว่าถ้าอยากจะสมัครก็ทัก LINE แอดบนกระดานเนาะ